สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายแซมซ่อนเกิดเมืองครับ
ครับ ตอนนี้ทำอะไรครับ
จะลงฮะ
อ่ะไป
พี่เดือลงไปแล้ว
พี่เหนือลงไปแล้วแบนจะกล้าลงไหมทีนี้
อ้าว
เอาเอาเอา
รอรอ
เอาทีนี้ไม่กล้าลงแล้วทีนี้ทำยังไง
เอาก็รอพี่เหนือก่อน
รอทำไมพี่เหนือก็รออยู่ข้างล่างปะ
ไม่ได้
ไปเร็ว
แม่ไป
นะไป เอาดูนะครับ จะกล้าลงไหมทีนี้ เพราะว่าหมูแวนเป็นคนกลัวความสูงมากนะคะเอา
แต่วันนี้แม่จับมือ
วันนี้โอ้โห แม่จับมือขึ้นมาใช่ไหมพี่เหนือรอน้องด้วย เอาเร็วๆสิ อย่ามองสิลูกโอ้ขาสั่นหมดแล้วครับ ขาสั่นแล้วขาสั่นแล้ว
ก็ก็รู้ว่าพี่เหนือลงไปแล้ว
โอ้ดูดูพี่เหนือ พี่เหนือรอหมูแบนด้วย
ไม่รู้หรอกคนกลัว
คนมันกลัว
กลัวที่ไหนอ่ะเขามีเหล็กน่ะ
เอ้ย อืมจะกลัวที่ไหนล่ะก็มีเหล็กเอาละครับดู อันนี้แม่จะไม่จับมือนะครับ เดินแบบมั่นใจลงสิลุงไม่ต้องตะแคงแบบนั้นเออหันหน้าลงไปดีๆเออ จับข้างเดียวนะ
เป็น
เออ เดินธรรมดาไปเหมือนลงบันไดธรรมดานะ
ถ้าแบบ ถ้าแบบนั้นอะมันกลัว
ไม่ต้องกลัวก็คิดว่าลงบันไดไง เอาโอ้ทำยังไงดีทีนี้สั่นมากเลย เดินตรงๆ เอาหันหน้า หันหน้าลงตรงเออลงไปเอาตอนนี้เราต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ ในการลงบันไดของหมูเบลนปึ๊บปึ๊บลงไปแล้วเอ้าปึ๊บเออหนึ่งก้าวไปดิก้าวไปแบบนี้น่ะก้าวเหมือนลงบันไดน่ะ เออนั่นแค่นั้นเอง
ทำไมพี่เสือเขาเร่งเร็วจัง
พี่เหนือก็ไม่รอเลยนะนั่นพี่เหนือลงไปรอด้านล่างแล้ว อ่า ลงปั๊บปั๊บไปเลย เออ ลงแบบนั้นแหละเอาก้าวข้ามก้าวไปเลย เออ
ข้าวข้าวข้าว
ก้าวต่อก้าวไปเลย เอ้าเออ
ให้งั้นก็ตกบันไดว่ะ
โอ้จะตกได้ยังไงอยู่เดี๋ยวให้แม่ไปรอด้านล่างก่อน
อืม โอเค
อืมแม่จะถ่ายไง
ก็จะรอแม่จะไปดูข้างล่างเลย
มา นี่นี่ลงแบบนี้เลยนี่นะเห็นไหม
ฮะ โอเค
เห็นไหมพี่เหนือไปถึงนู่นละเออ
ต้องมาใช้ความพยายามมาก
โอ้แบนต้องใช้ความพยายามมากเลย ในการลงบันได เอ้า เออ เห็นไหมโอ้โหโอ้โหแทบจะหลับตาเดินนะตอนนี้ <laughs> ถ้ากลิ้งลงมาได้ก็จะกลิ้งมาแล้วนะนี่ใช่ไหมครับ เริ่มหยุดกลัวยัง
เริ่มแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหมอ่า
ขอขึ้นอีกครั้ง
ขอขึ้นอีกครั้ง
โอ้โห
โอ้โห ดูขึ้นไปข้างบน มาลงไปทีนี้
นี่เหนือลงไปข้างล่างไง
พี่เหนือลงไปแล้ว
เอออยู่ตรงนั้นเอง ใครเราไปถึงช้าแพ้
อ่าหยุดกลัวแล้วตอนนี้เริ่มแล้วนะครับโอ้โหเริ่มกล้าก้าวแล้วโอ้โหพัฒนาการ ดูพี่เหนืออยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
อะไรวิ่งชื่ออะไรนี่ชั้นอะไรแล้วนี่
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่หมูแบนนะคะ ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของจุดชมวิวนี้นะคะ
อันนี้ชั้นสอง ชั้นสองมีให้ดูอยู่
โอ้ถึงชั้นสองแล้ว เมื่อกี้เราถึงชั้นไหนฮะ มันมีกี่ชั้นเราลืมนับ
ห้าชั้น
ห้าชั้นเหรอโอ้หมูแบนทำสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
พอขึ้นอีกครั้งอ้าว
อ๋อขอขึ้นอีกครั้งอ่าเดี๋ยวเราเกือบจะถึงชั้นล่างสุดแล้วนะคะ ตอนนี้
นั่นไงประตู
อืมมีประตูด้วยนั่นเอาพี่เหนือจะไปอีกชั้นอีกรอบใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ไปแล้วเด้อถ้างั้นแม่จะรออยู่ด้านล่าง
เอ้า อ้าวครับ
เอาไปไปไปสองคนเดี๋ยวจะรออยู่ด้านล่าง
งั้นก็ไปไหมล่ะ ค่ะ
อ้าวแบนจะขึ้นไปอีกรอบอยู่แล้วอ้าวเราดูนะครับว่ารอบนี้จะไปถึงชั้นบนสุดหรือเปล่า แม่จะรอด้านล่างนะครับ
ดีครับ
อ่าบ๊ายบาย
ไปรออยู่ตรงนั้นเด้อ
เอออ่ามีความพยายามครับจะลงไปจะขึ้นไปอีกชั้นโอ้เจ้ากาแฟอยากขึ้นด้วย ยังไงเราจะรอหมูแบรนด์กับพี่เหนือด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ยังถ่ายทำอ่า music ยังไม่เสร็จนะคะ MV เดี๋ยวเราสองหนุ่มก่อนนะคะ อ่าครับเป็นยังไงบ้างครับ ขึ้นไปถึงจุดสุดยอดลงมาแล้ว
ใช่แล้วครับ
เสียว
ไม่เสียวแล้วครับ
หืมตอนที่แรกเสียวไหมครับ
เสียวนิดนึง
โอ้เสียวนิดนึงแหมเห็นขาสั่นที่ตอนลงแล้วครับ โอเคแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
สนุกไหมครับ วันนี้ได้เที่ยวกับใครครับ
เออสนุกสนุก ที่อะไรนะ
ได้เที่ยวกับพี่ไหน พี่อะไร พี่เหนือ
ที่ไหน
ไปแล้วนุ่นพี่เหนือไปแล้วโอ้โหลงมา
ไหน
นี่น้องไปแล้วนู่นพี่เหนือขี่มอไซค์กลับบ้านแล้ว
ไม่ทราบกับใคร
อืมโอ้โห เป็นครั้งแรกที่หมูแบนเราขึ้นได้ถึงจุดสูงสุดนะคะ
เอ้าทำไมไม่ไปด้วยนะ
ใคร
เพราะอ่ะ
เออ เพราะทำไมไม่ไปด้วยทำไมไม่ตามเพราะ
พ่อทำไมไม่ไปอ่ะไม่ไปถึงนู่นเลย
มาแล้วนะ
สองรอบ
นี่เราก็ได้เลิกแล้ว
โอ้โห มันมีการมาถามพ่อว่าทำไมพ่อไม่ไปใช่ไหมครับ
อ่าไปกลับบ้านค่ำแล้ว
คำแล้ว
แต่ครับพ่ออะไรจะกลับบ้าน
ครับ ตอนนี้เราก็กลับบ้านก่อนนะคะ
มากลับบ้าน
เพราะว่าหมูแบนสนุกแล้ว ได้ขึ้น
มาฮะแม่
จุดชมวิวสูงสุดแล้วนะคะ
แม่ครับ
ขึ้นถึงสูงเลยนะ
เออ
ใช่
เออเป็นครั้งแรกนะ
ทำไมมัน
เป็นเป็น
แต่จะ
เป็น
ทำยังไงตอนขึ้นใหม่ๆเอาหลับตาขึ้น คลานขึ้นอะ
ไหนวะกาแฟ
ตอนที่สองค่ะพ่อครับมันขึ้นสามสามรอบ
อ่ะเบรกกลับเลยครับปลายตังกล้วยชื่อ
แม่ฮะงานงานขึ้นกี่รอบนะ
สองรอบครับ
สามรอบที่แม่หัด
สามรอบ
แม่ที่แม่หัดงาขึ้นน่ะ
อ๋อ
ได้กี่คลิป
อันนี้คลิปที่สองครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า
แม่ครับ
อ่า
แม่หยุดไลฟ์ยัง
แม่ถ่ายคลิปครับ แล้วเราก็ขึ้นเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะ
แต่แต่ก่อน แม่ครับ แต่ก่อนหมูแบนที่กลัว
เป็นน้องโมเมโอตัวก่อนหมูแบนขี้กลัว
ความสูง
อ๋อ ตอนนี้ละครับ
ที่ขึ้น
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ที่ไหน
โอ้ยขาสั่นจนไม่เห็นน่ะว่าจะกล้าลงมาน่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ยอมรับความจริงนะครับ
อาจีไม่จริง <laughs> ไม่นะไม่เอาไม่มีอ่ะนะไม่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 จะเอาไปต่อไลฟ์แล้วก็ แล้วก็เอาไปลง YouTube ใช่ไหม
กาแฟกาแฟอ่านั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่มานี่เอาอีกแล้วครับกาแฟกาแฟสร้างความวุ่นวายอีกแล้ว
แม่ครับแม่ แม่ครับ
ครับ
แม่จะเอาไปลง YouTube ไหม
ไปลงอ่ะเนาะ
เราจะโชว์ให้ย่าดูแต่แต่แต่แม่แต่
เดี๋ยวให้ย่าดู อย่าลืมให้ย่าดูนะ
อืม
ว่างานกล้าขึ้นที่สูงแล้วใช่ไหม
ใช่ขึ้นสองรอบสามรอบ
โอ้ขึ้นสองรอบสามรอบนะครับภูมิใจมากกับการขึ้น เป็นอะไร
ขึ้นอะไรอ่ะ
จุดชมวิว
ใช่ หากท่าน FC
เออท่านใดอยากมาเที่ยว เดี๋ยวหมูแบนจะเป็นไกด์ใช่ไหมครับ
กับมือแฟน ใช่ค่ะ
จะเป็นไกด์พาขึ้น ดูจุดชมวิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ไหนหันหน้ามา ยินดีต้อนรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อย่าลืมนะครับท่านใดอยากมาเที่ยวหรืออยากจะไปดูจุดชมวิวนะ ตอนนี้หมูแบนเรา
มาให้ถึงบ้านเรานะครับ
หมูแบนเรากล้าขึ้นแล้วนะคะ
มาให้ถึงบ้านนะครับ
เพราะว่า จุดชมวิวก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราใช่ไหมคะหมูแบน
ใช่
อืมเดี๋ยวหมูแบนจะอาสาเป็นไกด์เองนะคะ
ลงครับลงลง
ถ้ามาก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ ต่อหมูแบนเราไม่ได้
อู้ทำไมพี่แพทไม่ไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่แผนไม่ไปด้วยนะคะ